อยู่ดีๆถูกพ่อผัวตบหน้ากลางงานเลี้ยงแค่ไม่ยกเพนท์เฮาส์ห้าสิบล้านให้น้องสาวผัวแต่นั่นแค่จุดเริ่มต้นความลับดำมืดของทั้งตระกูลกำลังจะถูกเปิดโปงผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกหลอกใช้ให้เป็นภาระบาปจะเอาคืนอย่างไร ต้องการเวอร์ชั่นยาวขึ้นหรือเน้นคำบางคำให้ชัดเจนขึ้นเพื่อใส่เสียงพากย์ก็สามารถบอกได้เลยครับ หัวข้อถูกพ่อผัวตบหน้าสั่งสอนกลางงานเลี้ยงเหตุเพราะไม่ยอมยกเพนท์เฮาส์ห้าสิบล้านให้เป็นของขวัญน้องสาวผัว เสียงแก้วกระทบกันดังแว่ว แสงไฟระยิบระยับสะท้อนจากโคมระย้า ผู้คนหัวเราะยิ้มแย้มแต่งตัวหรูหรา กลิ่นไวน์และอาหารฝรั่งเศสหอมคลุ้ง เสียงเพลงคลาสสิกบรรเลงเบาๆจากมุมเปียโน ฉันยืนนิ่งกลางห้องโถง ถือแก้วแชมเปญไว้แน่นจนมือเย็นเฉียบ สายตาหลายคู่จับจ้อง รวมถึงเขาพ่อสามีของฉัน เขาเดินตรงมาหา ใบหน้าขึงขังไม่ยิ้มไม่ทัก เสียงดนตรีคล้ายจะเงียบลง หรืออาจเป็นเพราะหัวใจฉันเริ่มเต้นแรงเกินไป ทำไมไม่ให้เพนท์เฮาส์หลังนั้นเป็นของขวัญน้องสาวพีม คำถามแรกจากเขาทะลุความเงียบเหมือนฟ้าผ่า ฉันกลืนน้ำลายลงคอ ห้องทั้งห้องพลันเย็นเยียบ นั่นเป็นทรัพย์สินของฉันค่ะ ฉันพูดออกไป เสียงของตัวเองสั่นเล็กน้อย พ่อสามีจ้องฉันด้วยสายตาที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แววตานั้นเต็มไปด้วยความดูถูก เขายกมือขึ้น เสียงฝ่ามือฟาดลงบนแก้มฉัน เสียงตบดังก้อง แขกบางคนหยุดพูดคุย บางคนมองมาด้วยสายตาตกตะลึง แก้มข้างซ้ายของฉันร้อนวาบ ร่างกายชาไปครึ่งซีก เธอกล้าเถียงฉัน น้ำเสียงเขาหนักแน่นแข็งกระด้าง มือของเขายังชี้มาที่ฉัน เธอเข้ามาในตระกูลนี้ได้ก็เพราะลูกชายฉัน ฉันหอบหายใจ พยายามประคองตัวไม่ให้ล้ม ความอับอายแทรกซึมเข้าไปในทุกอณูผิว แสงไฟในห้องที่เคยอบอุ่น ตอนนี้กลับดูเหมือนมีแต่ความเย็นชา พีมสามีของฉัน เขายืนห่างออกไป จ้องมองเหตุการณ์ด้วยสีหน้าว่างเปล่า ไม่เดินเข้ามา ไม่พูดอะไรเลย ฉันยิ้ม แม้รอยแดงบนหน้าเริ่มเจ็บลึก หัวใจที่เคยเต้นเพื่อเขา ตอนนี้กลับเต้นด้วยแรงแห่งความเจ็บปวด สายตาทุกคู่ยังจ้องมอง เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ฉันขยับริมฝีปาก แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอด กลิ่นน้ำหอมแพงๆตอนนี้เหม็นขม พื้นหินอ่อนใต้เท้าเหมือนจะเย็นเยือก ฉันหันไปมองทางออก แต่เท้ายังไม่ขยับ พ่อสามียิ้มเย็น เธอไม่เหมาะจะเป็นสะใภ้บ้านนี้ คำพูดนั้นแทงเข้าอก เหมือนเข็มพันเล่มจิ้มพร้อมกัน แต่ฉันยังยืนนิ่ง มือกำแน่น ลมหายใจเริ่มสั่น เสียงโทรศัพท์ของใครบางคนดังขึ้น เสียงนั้นดังผิดเวลา เหมือนสัญญาณบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น แล้วเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากบันไดชั้นสอง ทุกสายตาหันไปมอง ประตูห้องทำงานของพ่อสามี เปิดออกอย่างช้าๆ เงาใครบางคนปรากฏขึ้นที่ปลายบันได มือข้างหนึ่งถือเอกสารหนาเตอะ อีกข้างถือโทรศัพท์ที่กำลังบันทึกเสียงอยู่ เสียงเปิดเอกสารดังกรอบแกรบ เงานั้นค่อยๆก้าวลงบันได ใบหน้าของคนคนนั้นชัดขึ้นทีละนิด ทุกคนเงียบ เหมือนเวลาหยุดเดิน คนคนนั้นยิ้ม แต่แววตาเต็มไปด้วยไฟ ฉันรู้ทันทีว่า บางอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างไม่มีวันย้อนกลับ เสียงฝีเท้ากระทบพื้นหินอ่อนดังกังวานในความเงียบ คนที่ก้าวลงมาคือ วิลลี่ อดีตเลขาส่วนตัวของพ่อสามี และชายผู้หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อสามเดือนก่อน ทุกคนเบิกตากว้าง รวมถึงพ่อสามีที่เริ่มขยับถอยหลังช้าๆ ใบหน้าของเขาเริ่มซีด เหมือนเห็นผีในงานเลี้ยง วิลลี่ชูโทรศัพท์ขึ้น เสียงที่บันทึกไว้ค่อยๆดังขึ้น เป็นเสียงของพ่อสามี ให้เอาเพนท์เฮาส์นั่นมาเสียแต่โดยดี ไม่งั้นก็จัดการเธอซะ ผู้หญิงแบบนี้มีหรือจะมีค่าพอสำหรับตระกูลเรา เสียงหัวเราะเย็นเยือกตามมาหลังประโยคนั้น บางคนในห้องอ้าปากค้าง บางคนรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย มือของฉันเริ่มคลายออก ความเจ็บที่แก้มเริ่มจางหาย แทนที่ด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ลุกโชนขึ้นจากข้างใน พ่อสามีพุ่งเข้าไปหาเขา แกเอาเสียงพวกนี้มาจากไหน นี่มันตัดต่อ วิลลี่ยังยืนยิ้ม เขาไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว มืออีกข้างยื่นแฟ้มเอกสารออกไป และนี่คือเอกสารการยักยอกทรัพย์ในนามบริษัท คุณคิดว่าผมจะเงียบหลังจากที่คุณสั่งให้คนตามฆ่าผมนั้นเหรอ เสียงในห้องเปลี่ยนไปทันที จากซุบซิบกลายเป็นเสียงตกใจ บางคนหันไปมองพ่อสามี บางคนถอยห่างจากเขา พีมยังคงยืนอยู่ที่เดิม แต่ตอนนี้สีหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยน เขาหันมามองฉัน เหมือนเพิ่งตื่นจากฝันร้าย ฉันไม่ได้มองเขาตอบ สายตาของฉันจับจ้องเพียงชายตรงหน้าที่กำลังสั่นด้วยความโกรธ พ่อสามี ผู้ซึ่งเคยยิ่งใหญ่ในบ้านหลังนี้ แกไม่มีสิทธิ์เอาเรื่องนี้มาแฉที่นี่ เสียงตะคอกดังลั่น แต่ไม่มีใครตอบ ไม่มีใครเข้าข้างเขาอีกต่อไป ไฟในห้องเริ่มสว่างขึ้น เหมือนสวรรค์กำลังเปิดเผยทุกสิ่ง ความลับที่ซุกไว้ใต้พรมกำลังถูกลากออกมาต่อหน้าทุกคน เสียงไซเรนตำรวจดังแว่วจากด้านนอก ฉันยืนนิ่ง มองผ่านกระจกใสบานใหญ่ที่สะท้อนภาพความวุ่นวายภายใน แสงไฟสีฟ้ากระพริบส่องเข้ามา สะท้อนบนแก้มที่ยังแดงอยู่ แต่ตอนนี้ฉันไม่รู้สึกเจ็บอีกต่อไป เสียงเคาะประตูดังขึ้น ก่อนที่ประตูบานใหญ่จะเปิดออก ตำรวจในเครื่องแบบเดินเข้ามาอย่างมั่นคง พ่อสามีพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีใครฟัง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งอ่านหมายจับออกมาดังๆ บรรยากาศในงานเลี้ยงกลายเป็นสนามสอบสวน ฉันหันไปมองวิลลี่ เขาพยักหน้าให้ฉันช้าๆ ก่อนจะส่งเอกสารทั้งหมดให้เจ้าหน้าที่ ขณะพ่อสามีกำลังถูกใส่กุญแจมือ เขาหันมามองฉันด้วยแววตาแค้นลึก เธอจะไม่มีวันได้อยู่ในบ้านหลังนี้อย่างสงบสุข ฉันสบตาเขา ไม่หลบไม่หวั่น แล้วเอ่ยเสียงเรียบ บ้านที่สร้างบนคำหลอกลวง มันไม่เคยสงบสุขตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เสียงกุญแจมือกระทบกันดังกริก พ่อสามีถูกเจ้าหน้าที่พาเดินผ่านแขกในงาน ทุกคนเบือนหน้าบ้างหลบสายตาบ้างหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายอย่างเงียบงัน แสงแฟลชวูบวาบไปทั่วห้อง ไม่ใช่แสงแห่งเกียรติยศ แต่เป็นแสงของความอัปยศ ที่ไม่มีใครหลีกหนีได้ ฉันยืนอยู่ตรงนั้น กลางความโกลาหล กลางสายตานับสิบที่เพิ่งตระหนัก ว่าความจริงมันไม่เคยถูกฝังได้ตลอดไป พีมเดินเข้ามา ช้าๆราวกับไม่แน่ใจในทุกย่างก้าว ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความสับสน เหมือนเพิ่งเข้าใจว่าทั้งชีวิตถูกหลอกใช้ พิมพ์ เขาเรียกชื่อฉันเบาๆ เหมือนกำลังขอให้ฉันหันไปหาเขา แต่ฉันยังยืนนิ่ง ไม่แม้แต่จะขยับ ฉันไม่รู้ว่าเขาจะทำแบบนั้นจริงๆ เสียงของเขาสั่น แต่ในหัวของฉันมีแต่คำถาม แล้วก่อนหน้านี้ล่ะ วันที่เขาเงียบ วันที่เขาปล่อยให้ฉันถูกรังแก เขาก้มหน้าลง เหมือนรับรู้คำตอบจากความเงียบของฉัน วิลลี่เดินมาหยุดข้างฉัน ตำรวจเจอหลักฐานที่ห้องทำงานใต้ดินของเขาแล้ว ทั้งบัญชีลับสัญญาปลอมและคลิปเสียงข่มขู่หลายสิบไฟล์ เสียงเขานิ่ง แต่แววตาเต็มไปด้วยชัยชนะ ฉันพยักหน้า รู้สึกเหมือนเมฆดำที่ปกคลุมชีวิตมานาน ค่อยๆสลายไปทีละชั้น จากมุมห้อง เสียงร้องไห้แหลมสูงดังขึ้น เป็นเสียงของน้องสาวพีม เธอทรุดตัวลงกับพื้น กรีดร้องออกมา มันเป็นของขวัญวันเกิดของฉัน พวกเธอไม่มีสิทธิ์เอามันไป ฉันหันไปมองเธอ น้ำตาไหลพราก แต่น้ำตานั้นไม่ใช่เพราะเสียใจ มันคือความโกรธที่ไม่ได้ในสิ่งที่เคยชิน เธอไม่เคยรักใครจริงๆ ฉันพูดเบาๆ แม้แต่พี่ชายตัวเอง เธอก็แค่ใช้เขาเป็นเครื่องมือ เธอสะอื้นแรงขึ้น แต่ไม่มีใครเข้าไปปลอบ ขณะนั้นเอง เสียงประตูระเบียงเปิดออกช้าๆ สายลมยามค่ำพัดเข้ามา กลิ่นดอกไม้จากสวนลอยมาแต่ปลายจมูก ฉันหันหลังให้ทุกคน เดินไปยังระเบียง ปล่อยให้เสียงวุ่นวายค่อยๆเลือนหายไป มองลงไปยังเมืองที่สว่างไสว ตึกสูงรถยนต์ไฟจราจร ทุกอย่างยังคงดำเนินไป ไม่มีใครหยุดเพื่อฟังเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่เพิ่งลุกขึ้นยืนจากความเจ็บปวด แต่มันไม่สำคัญอีกแล้ว เพราะตอนนี้ ฉันไม่ได้ยืนอยู่ในความเงียบอีกต่อไป เสียงลมหายใจของตัวเองชัดเจนขึ้น เงาสะท้อนในกระจกระเบียงเผยให้เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่ได้อ่อนแอเหมือนในอดีตอีกแล้ว ข้างหลังยังคงวุ่นวาย เสียงเจ้าหน้าที่พนักงานเสิร์ฟแขกผู้มาเยือน ทุกอย่างเหมือนภาพเบลอที่ไม่เกี่ยวข้องกับฉันอีกต่อไป ฉันยืนอยู่ตรงนี้ กลางแสงไฟของเมืองที่ไม่เคยหลับ เหมือนเป็นสักขีพยานว่า จุดจบของอำนาจที่ถูกสร้างจากการกดขี่ มันมาถึงแล้ว พีมเดินมาหยุดห่างออกไปไม่กี่ก้าว เขาไม่พูดอะไร แค่ยืนมองฉันเหมือนกำลังคิดหาคำขอโทษ ที่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน แต่ฉันไม่ต้องการคำขอโทษ ไม่ใช่ในค่ำคืนนี้ ไม่ใช่หลังจากที่ปล่อยให้ฉันเผชิญทุกอย่างคนเดียว เขาสูดลมหายใจ เหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นก่อน เขามองหน้าจอแล้วตัดสาย แววตาเริ่มหม่น เหมือนรู้ว่าไม่มีสิ่งใดจะเยียวยาได้อีก ฉันหมุนตัวกลับเข้าไปในห้อง สายตาเหลือบเห็นแขกบางคนยังคงมองฉันอยู่ แต่คราวนี้ไม่มีใครแสดงความเวทนา ไม่มีเสียงหัวเราะเย้ยหยัน มีเพียงความเงียบที่แฝงความเคารพ วิลลี่เดินตามหลังเข้ามา คุณจะเอายังไงต่อ เขาถามเบาๆ ฉันมองนาฬิกาข้อมือ เข็มวินาทีกำลังเดินอย่างมั่นคง เหมือนเวลาของฉันเพิ่งเริ่มนับหนึ่งอีกครั้ง จัดการเอกสารให้ฉันที ฉันจะโอนเพนท์เฮาส์นั่นให้คนที่สมควรได้มันจริงๆ วิลลี่เลิกคิ้ว แต่ไม่ถามต่อ เพียงพยักหน้าอย่างเข้าใจ เสียงนาฬิกาบนผนังดังขึ้น เที่ยงคืนพอดี เหมือนเสียงประกาศเริ่มต้นของอะไรบางอย่าง บางอย่างที่ไม่ใช่ความกลัว ไม่ใช่การยอมจำนน แต่คือ อิสรภาพ ฉันเดินผ่านแขกกลุ่มสุดท้ายที่กำลังจะกลับ มีคนหนึ่งเอ่ยเสียงเบา คืนนี้เธอกล้าหาญมาก ฉันยิ้มให้ ไม่ใช่เพราะคำชมนั้น แต่เพราะรู้ว่ามันเป็นความจริง รปภ.เปิดประตูใหญ่ให้ ฉันก้าวออกจากคฤหาสน์หลังนั้น โดยไม่หันกลับไปมองอีก รถคันหนึ่งจอดรออยู่หน้าทางเข้า ฉันเปิดประตู เข้าไปนั่งข้างคนขับ วิลลี่ขึ้นตามมา ถือเอกสารหนาแต่ไว้แน่นในมือ คุณแน่ใจแล้วใช่ไหม เขาถามอีกครั้งขณะรถเคลื่อนตัวออกจากรั้วเหล็ก ฉันหันมองแสงไฟที่ค่อยๆห่างออกไป แล้วตอบชัดเจน แน่ใจยิ่งกว่าทุกครั้งในชีวิต เสียงประตูรถปิดสนิท ภายในเงียบสงบมีเพียงเสียงล้อบดไปกับถนนหินกรวด ไฟส่องจากหน้ารถทอดยาวไปข้างหน้า เหมือนกำลังเปิดทางให้กับบทใหม่ในชีวิต ฉันเอนหลังพิงเบาะ สายตาจับจ้องไปนอกกระจก แสงไฟจากตึกสูงไหลย้อนผ่าน เหมือนความทรงจำที่กำลังจางหาย วิลลี่เปิดกระเป๋าเอกสาร หยิบซองสีน้ำตาลหนาออกมายื่นให้ นี่คือสำเนาทั้งหมดของข้อตกลงปลอม รวมถึงหลักฐานการโอนเงินเข้าบัญชีลับของเขา ฉันรับมันมา น้ำหนักของเอกสารในมือ ไม่เท่ากับน้ำหนักที่เคยกดทับอยู่ในอกตลอดหลายปีที่ผ่านมา เอาไปส่งอัยการให้เรียบร้อย เสียงของฉันราบเรียบ แต่น้ำเสียงมั่นคง เขาพยักหน้าช้าๆ แล้วคุณจะไปไหนคืนนี้ ฉันนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะหันไปสบตาเขา ที่เดิมแต่ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป รถเลี้ยวเข้าไปในถนนสายเล็ก ไฟสองข้างทางสว่างนวล ต้นไม้ริมทางไหวเบาๆตามแรงลม ปลายทางคือเพนท์เฮาส์หลังเดิม ตึกสูงหรูที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ของสถานะ แต่คืนนี้มันกลายเป็นพื้นที่ของอิสระ ยามเฝ้าประตูโค้งให้ฉัน รอยยิ้มเขาอบอุ่นกว่าครั้งก่อน เหมือนไม่ใช่เพราะตำแหน่งของฉัน แต่เพราะเขารู้ว่าฉันเพิ่งผ่านอะไรมา ลิฟต์พาขึ้นสู่ชั้นบนสุด เสียงเครื่องยนต์เบาๆกลายเป็นจังหวะที่สงบใจ ทุกวินาทีเหมือนการสลัดทิ้งอดีต เมื่อประตูเปิด ฉันก้าวเข้าไปในเพนท์เฮาส์ที่เงียบสงัด แสงไฟจากเมืองลอดม่านเข้ามา ทาบเงาบนพื้นไม้เรียบสนิท เฟอร์นิเจอร์ยังคงอยู่ที่เดิม แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันวางกระเป๋าลงบนโซฟา เดินไปที่ระเบียง มองออกไปยังเส้นขอบฟ้าที่เริ่มมีแสงเรือง ความมืดของค่ำคืนนี้กำลังถูกแทนที่ด้วยแสงเช้า เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เบอร์ที่ไม่รู้จัก ฉันลังเลเล็กน้อย ก่อนจะกดรับสาย เสียงปลายสายเป็นผู้หญิง นุ่มแต่แน่วแน่ คุณคือเจ้าของเพนท์เฮาส์คนใหม่ใช่ไหมคะ ฉันขมวดคิ้ว ใครพูด ฉันคือผู้หญิงอีกคนที่ถูกเขาทำลายเหมือนกัน และฉันมีบางอย่างที่คุณควรฟัง หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ความเงียบในห้องพลันตึงเครียด เสียงเธอพูดต่อ สิ่งที่คุณรู้อาจเป็นแค่เศษเสี้ยวของเรื่องจริงทั้งหมด ฉันยืนนิ่ง มือกำโทรศัพท์แน่นจนรู้สึกถึงชีพจรของตัวเอง เสียงปลายสายยังคงเย็นและมั่นคง เขาไม่ได้แค่ยักยอกทรัพย์ เขาไม่ได้แค่ทำลายคุณ เขาทำลายอีกหลายชีวิต รวมถึงของฉันด้วย ฉันหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึก ลมยามเช้าพัดเข้ามาทางระเบียง กลิ่นอากาศบริสุทธิ์ปะปนกับบางอย่างที่เหมือนลางร้าย คุณอยู่ที่ไหน ฉันถามเสียงเบาแต่ชัดเจน เสียงปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบกลับมาช้าๆ เจอกันที่คาเฟ่ริมแม่น้ำ เวลาแปดโมงเช้า คุณควรได้เห็นภาพทั้งหมดด้วยตาตัวเอง สายถูกตัดไปทันที เหลือเพียงเสียงสัญญาณว่างเปล่าในอากาศ ฉันยืนอยู่ตรงนั้น จ้องโทรศัพท์ในมือ หัวใจเริ่มเต้นผิดจังหวะ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะสัญชาตญาณบางอย่างกระซิบ ความจริงที่ฉันคิดว่ารู้ทั้งหมดแล้ว อาจยังเป็นเพียงแค่เงาเลือนของบางอย่างที่ซ่อนอยู่ลึกกว่า ฉันเดินกลับเข้าไปในห้อง เปิดลิ้นชักโต๊ะข้างเตียง หยิบสมุดบันทึกเล่มหนึ่งออกมา หน้ากระดาษเต็มไปด้วยรอยปากกา ชื่อคน วันเวลา สถานที่ และข้อสงสัยที่ยังไม่เคยได้คำตอบ ตอนนั้นฉันเคยคิดว่า ความบอบช้ำของตัวเองคือที่สุดของความเลวร้าย แต่ตอนนี้ มันอาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่น่าสะพรึงกว่า แปดโมงเช้า ริมแม่น้ำ ฉันจะไปที่นั่น ไม่ใช่เพื่อหนีจากอดีต แต่เพื่อเผชิญหน้ากับมัน ไม่ว่ามันจะซ่อนอะไรไว้เบื้องหลังน้ำเสียงนั้นก็ตาม แสงเช้าสาดเข้ามาเต็มห้อง เผยให้เห็นภาพตัวฉันในกระจก สายตานั้นไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว มันไม่ใช่แค่สายตาของผู้หญิงที่รอดมาได้ แต่มันคือสายตาของคนที่พร้อมจะค้นหาความจริง จนสุดทาง เสียงนาฬิกาดิจิทัลบนโต๊ะหัวเตียงดังขึ้นเบาๆ ตัวเลขเรืองแสงสีฟ้าบอกเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบสองนาที ฉันเปลี่ยนชุด สวมเสื้อคลุมบางๆสีเทาเข้ม จัดผมให้เรียบตึง ใบหน้าเรียบเฉยไม่มีเครื่องสำอางแม้แต่น้อย ข้างในฉันคือความตั้งใจ ไม่ใช่เพื่อให้ใครประทับใจ แต่เพื่อให้ทุกการก้าวไปข้างหน้า หนักแน่น กระเป๋าสะพายใบเล็กบรรจุเพียงโทรศัพท์สมุดจดและปากกา ฉันหยิบซองเอกสารบางส่วนติดมือไปด้วย ในกรณีที่ต้องใช้มันเป็นอาวุธ ไม่ใช่เพื่อทำลาย แต่เพื่อเปิดโปง เสียงรองเท้าส้นเตี้ยกระทบพื้นกระเบื้องเป็นจังหวะ ขณะฉันเดินออกจากเพนท์เฮาส์ ยามหน้าตึกมองมาด้วยความประหลาดใจ อาจเป็นเพราะฉันไม่เคยออกเร็วขนาดนี้มาก่อน รถแท็กซี่จอดรับตรงหน้าทางเข้า ฉันเปิดประตูเข้าไปอย่างมั่นคง บอกปลายทางสั้นๆ คาเฟ่ริมแม่น้ำสาขาถนนเจริญกรุง คนขับพยักหน้ารับ เสียงเครื่องยนต์สตาร์ท รถเคลื่อนตัวไปตามถนนที่เริ่มคึกคัก ผู้คนข้างทางเดินผ่านไปมา มีทั้งรอยยิ้มความเร่งรีบและความว่างเปล่าในสายตา แต่ไม่มีใครรู้ว่า ผู้หญิงคนหนึ่งในรถคันนี้กำลังจะเปิดฝาโลงของอดีตที่ถูกปิดตายมานาน เมื่อมาถึง ฉันจ่ายเงินแล้วลงจากรถอย่างไม่ลังเล คาเฟ่ริมแม่น้ำแห่งนี้ เงียบ มีเพียงเสียงน้ำกระทบท่าเรือ กับกลิ่นกาแฟที่ลอยมาแต่จมูก ฉันมองหาผู้หญิงที่โทรมา ภายในร้านมีคนเพียงไม่กี่โต๊ะ ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ริมหน้าต่าง เธอสวมเสื้อเชิ้ตขาวกางเกงขายาวสีดำ ผมยาวสลวยปิดใบหน้าครึ่งหนึ่ง มือข้างหนึ่งวางบนแฟ้มสีดำหนา ฉันเดินเข้าไปหา ไม่พูด เพียงแต่นั่งลงตรงข้ามเธอ เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตานั้น เต็มไปด้วยอะไรบางอย่างที่ฉันไม่อาจอ่านได้ในทันที ทั้งเศร้า ทั้งแค้น ทั้งกล้าและ เจ็บ คุณชื่อพิมพ์ใช่ไหม เสียงเธอนุ่มและเรียบ แต่แฝงความสั่นไหวเล็กน้อย ฉันพยักหน้า มองแฟ้มในมือเธอ สิ่งที่คุณถืออยู่คืออะไร ฉันถาม เธอวางแฟ้มลงบนโต๊ะเบาๆ แล้วค่อยๆเปิดมันออก ภาพถ่าย สำเนาเอกสาร และรูปถ่ายของผู้หญิงหลายคน บางคนฉันไม่รู้จัก บางคนฉันจำได้ คือแม่บ้านเก่า คือคนขับรถที่เคยหายตัวไป คือเพื่อนเก่าสมัยเรียนของพีม พวกเขาทุกคน เธอพูดช้าๆ เคยมีความเกี่ยวข้องกับพ่อสามีคุณ ฉันก้มลงดูเอกสาร มือเริ่มสั่นเล็กน้อย คุณหมายความว่ายังไง เธอหยิบกระดาษแผ่นหนึ่ง เลื่อนมาให้ เป็นรายการทรัพย์สินที่เคยถูกโอนอย่างผิดปกติ พร้อมลายเซ็นปลอมหลายชุด ซึ่งหนึ่งในนั้น คือชื่อของฉันเอง หัวใจฉันกระตุก ขอบตาเริ่มร้อน มือกำกระดาษแน่นจนยับ เธอมองหน้าฉัน พูดช้าๆ ชัดเจน คุณไม่ใช่แค่เหยื่อ คุณอาจถูกวางตัวให้เป็นแพะมาตั้งแต่ต้น ฉันนิ่ง เงียบงันในความจริงที่ค่อยๆ เปิดเผย สมองไล่เรียงเหตุการณ์ในอดีต คำพูดของเขา การกระทำของเขา รอยยิ้มของพีมที่เคยดูอบอุ่น กลับกลายเป็นกับดักที่ซ่อนความเย็นชา ภาพทุกอย่างเชื่อมต่อกัน เหมือนจิ๊กซอว์ที่ถูกประกอบโดยมือที่ไม่หวังดี ผู้หญิงตรงหน้าฉันยื่นกระดาษแผ่นสุดท้ายมา นี่คือใบมอบอำนาจที่ใช้ชื่อคุณปลอมในการโอนกรรมสิทธิ์หลายรายการ รวมทั้งทรัพย์สินของคนเหล่านี้ทั้งหมด ฉันเงยหน้ามองเธอ ดวงตาเธอมีน้ำตาคลอ แต่ไม่ยอมไหลออกมา เหมือนเธอเก็บมันไว้ เพื่อความเข้มแข็ง ทำไมคุณถึงช่วยฉัน ฉันถามเสียงเบา เธอยิ้มจางๆ เพราะฉันเคยเป็นคุณมาก่อน เคยเชื่อใจเขา เคยยอมถูกทำลายเพื่อรักษาครอบครัวที่ไม่มีอยู่จริง ฉันหลับตา ปล่อยให้น้ำตาหยดแรกไหลลงมา ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะสุดท้ายฉันได้เห็นความจริงทั้งหมดเสียที เสียงแม่น้ำกระทบตลิ่งยังคงดังต่อเนื่อง ดวงอาทิตย์เริ่มลอยขึ้นจากเส้นขอบฟ้า แสงสีทองอาบกระจกใสรอบร้าน ฉันหยิบเอกสารทั้งหมดขึ้นมา มองมันราวกับกำลังตัดสินใจครั้งสำคัญ ผู้หญิงตรงหน้าลุกขึ้น วางมือเบาๆบนไหล่ฉัน สิ่งที่คุณทำต่อจากนี้จะไม่ใช่เพื่อล้างแค้น แต่เพื่อหยุดมันไม่ให้เกิดกับผู้หญิงคนไหนอีก เธอเดินจากไปอย่างเงียบงัน ทิ้งฉันให้นั่งอยู่กลางความว่างเปล่า แต่ครั้งนี้ฉันไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกแล้ว ฉันพับเอกสารเก็บลงกระเป๋า ลุกขึ้นยืน มองเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกบานใหญ่ ไม่ใช่เหยื่อ ไม่ใช่สะใภ้ ไม่ใช่ภรรยา แต่เป็นหญิงคนหนึ่ง ที่ลุกขึ้นและเลือกจะไม่ยอมอีกต่อไป ฉันก้าวออกจากร้าน ก้าวแรกของบทใหม่ ที่ฉันจะเป็นผู้เขียนด้วยมือตัวเอง ไม่ใช่ด้วยความเงียบ แต่ด้วยความจริง และเสียงของฉันจะไม่เงียบอีกต่อไป